น้องก็อิ่มน้ำเต็มที่เลย สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำสไลม์พ่นใยกันค่ะ <laughs> ทำท่าพ่นใยด้วย Papapha สไลม์พ่นใยนะคะ เนื้อจะเวอร์วังอลังการขนาดไหนขอคนละหนึ่งไลค์ตามไปดูกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาใส่น้ำกันก่อนค่ะ น้ำใช่ไหมพี่ผา
Okay.
ใส่น้ำลงไปประมาณสัก2 ออนค่ะ นี่ แล้วเราอยากได้สีอะไรนะ เราใส่สีลงไปในน้ำเลยนะคะ ทุกคน Papapha อยากได้สีแดงค่ะ หยดไป1หยดค่ะ แดงแล้วดูซิว่าจะเป็นชมพูหรือเปล่านะ คนเขาให้เข้ากันโอ้อยากได้เป็นสีพีชแหละจริงๆแล้วเพราะใส่แดงแล้วเป็นแดงสตรอเบอรี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ตัวนี้เลยค่ะ ผงหิมะนะ ปริมาณเท่ากับที่ Papapha แถมในชุดหิมะเลยนะคะ มีลูกปัดด้วยใส่ลงไปทั้งซองเลยจ้า โอ้ยน่าเล่นนะพี่ค่ะ เราก็เทน้ำลงไปค่ะ ให้เขาฟูฟอดขึ้นมาค่ะทุกคนขึ้นมาแล้วหรือยังดึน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 รอเขาฟูแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ฟูแล้ว ว้าว ฟูเร็วมาก Papapha นี่ โอ้ฟูขึ้นมาแล้ว ฟูขึ้นมาแล้วเขาก็จะมีพวกแบบลูกปัดนะ กระจัดกระจายสีสวยมากทุกคน โหเหมือนไข่ปลาเลยอ่ะ <laughs> เหมือนไข่ปลาจริงๆนะทุกคนดูโอ้ฟูมากเด้งสุด นี่พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เรามาผสมตัวกาวกันค่ะ ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่กาวน้ำใสลงไปค่ะ ประมาณสัก1ปื๊ดนะคะ เท่านี้มูสจัดแต่งทรงผมค่ะเขย่ามูสก่อน จากนั้นก็บีบมูสลงไปค่ะ โอ้ ประมาณเท่าเท่ากาวนะ <laughs> เหมือนจะฟูกว่ากาวแล้วพี่ผา จากนั้นนะ เราก็คนมูสกับกาวให้เข้ากัน ฟูมาก น่าเล่นน่ะ นุ่มฟู คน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 เขาเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่นี่เลยชกูบุสึโซโนกะอะไรนะพี่ผา บีบลงไปค่ะ แล้วก็คนเขาให้เข้ากัน โอ้โห ยืดมาก ใส่เข้าไปอีกค่ะ ชูกุบุสึ นี่ทุกคนเราก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะคะ หนืดขึ้นมามากเลยค่ะ ใส่โฟมเข้าไปอีก เอ้ยมูสใส่มูสเข้าไปอีกค่ะ เล่นมันมากค่ะสูตรนี้ฟูฟอดว้าว <laughs> มูสกระจายมูสร่วง ใส่สบู่เข้าไปอีกนะคะ แล้วคนเขาให้เข้ากันแล้วก็จะได้เนื้อเนียนแบบนี้นะคะ ให้เราใส่ผงหิมะที่เราเตรียมไว้นะคะ ผงหิมะสตรอเบอรี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ว้าว ใส่ลงไปให้หมดเลย เอาให้หมาดๆอย่างนี้เลยนะผงหิมะแบบอย่าให้ฟูเต็มที่ค่ะ เราก็คนเขาเข้ากันค่ะ ให้เข้ากันนะ โอ้ เลิศ นี่ทุกคนทิ้งไว้ 5 นาทีนะคะ น้องก็อิ่มน้ำเต็มที่เลยค่ะพออิ่มน้ำแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำยาทำสไลม์ Papapha ลงไปค่ะ ใส่ไปประมาณสัก1ฝานะคะ ก็เพียงพอแล้วเนาะคนเลยนะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะนี่ ทาดาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าน้องเป็นใยอย่างไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ 1 2 3นี่ดึงออกมานะคะ เขาจะเป็นเยื่อเป็นใยอยู่ด้านในค่ะ นี่อยากจะเปิดด้านในให้เห็น นี่ไปละ เป็นเยื่อเป็นใยเปาพาว่าเปาพาทำแข็งไปอะแต่ว่าเนื้อเงามากสวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนดู เสียใจอะใส่สไลม์ไปแค่ใส่น้ำยาทำสไลม์ไปแค่ฝาเดียวเองอะเป็นอย่างนี้เลยอะทุกคนโหน้ำยา Papapha จริงๆเราน่าจะเอามานวดก่อนเนาะอาจจะยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะน้ำยาดู สวยดูดิเป็นเนื้อสวยนะเราใส่สีแดงออกมามันกลายเป็นสีชมพูอ่อนเลยอะสวยมากๆเลยขอบคุณน้องๆนะคะ ที่แนะนำคลิปกันเข้ามานะคะถ้าคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ป้าแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ